เรากำลังจะไปไหนกันครับเนี่ย
ไปไปไปนะไปดูปลา
ไปดูปลา เรากำลังจะไปบึงฉวาก
โนวา มันท่วมไปนะ
ไปทัด คุณทวดไม่ได้ไปครับ ไปกับน้า
กลับมา
คุณทวดจะไปวัด
ไปกับน้าเตย
ไปวัด
ใช่ ทวดไปวัด
สวัสดี
เราไปทัศนศึกษากับโรงเรียน
โล
พูดเป็นแบบ
วันนี้
ทัศนะทัศนศึกษา ป่าป่า
ไปเราไปที่ห้องก่อนเนาะ ไหนห้องเตอร์อยู่ไหนครับ อยู่ตรงนู้นนี่ห้องติวเตอร์เหรอครับ ใช่ป่ะอ่ะถอดรองเท้า ถอดรองเท้าใส่ชั้น มา
พลังที่ยิ่งใหญ่ต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบเราจะรู้วิธีเอาคืนมาให้ได้ เป็นไปไม่ได้ เธอก็เห็นตอนที่เปลือกหอยปฏิเสธทุกคนที่เข้า
คุณครูแจก face shield หนูเอาไหนครับ
อาหวาที่ก่อนพี่เตอร์ไหนครับ
อ้าว พี่เตอร์เอาไหนครับ อ้าว
โอเคปะ
โอเค โอเค ขอบคุณครับด้วยครับ ขอบคุณครับคุณครูก่อน ขอบคุณครับไป โอ้ไหนดูสิ โอ้หล่อเลย เห็นวิวเลย
เห็นวิวด้วยเห็นรถที่เขียวๆอ่ะ
อ่า เดี๋ยวรถจะออกแล้ว
รถใจออกแล้วอ่ะ
รถใกล้ออกแล้วครับ
ข้างหลังอ่ะ ว้าวเห็นชมวิว
ว้าว เห็นชมวิวเลย
เห็นชมวิว
ไหนผ่านหน้าบ้านเรายังผ่านหน้าบ้านยัง
มันนานยัง
เออ ผ่านหน้าบ้านเรายัง
ยังไม่ใช่ ยัง ยัง ไปแล้ว ไม่เห็นแล้วนู่นไง
อ่ะเต้นตรงนี้อ่ะ
โอ้มันบักแตงโม โอ้นี่มันบักสมโอ
เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
เสียงดนตรีครับ
โอ้
ไม่ใช่
ต้อง
มันมัน
โอ้ มันยกรองแบบดอก
มันกอง
ยอมได้ผมยอมได้ โอ้มันยังเอาหายโอ้แต่เห็นแล้วอยากไป ซึกตาไปขันเห็นดาวน้ำยา ว่าว่าไอ้ ว่าว่าไอ้แพ้ทางทางไปสิ
ถึงวัดแล้วถึงแล้วครับ
ถึงวัดแล้ว
ถึงแล้ว อ่ะเราถึงวัดป่าเลไลแล้ว เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันไปครับป่ะ
แม่
ไปโอเคไหม
โอเคครับ ทำไมอ่ะ
เราต้องไหว้พระเราไหว้พระไงครับไปไหว้พระกันไปเดิน ไป ไหว้พระก่อน
จะปิดทองให้พระไง
ถูพระก่อนเร็วครับก้มแล้วก้มครั้งที่หนึ่งก้มครั้งที่สองก้มครั้งที่สอง
นู่น
ไหว้พระไหว้พระ ติวเตอร์ครับถูพระก่อนเออ ถูพระโอเค ไปเดี๋ยวเอาธูปไปวางกันนะ อ่าเอาของน้าวางด้วยครับ เอ วางสวยๆเลย เก่งมาก อ่าไปขึ้นไปก่อนครับขึ้นไป
ได้อ่ะก็แบบนี้เป็นอ่ะ
เอาแปะอันนี้แปะ
แบบนี้เป็นอ่ะ
เอาทองมาครับเอาทองใส่ในนี้ ไม่เป็นไรไม่ต้องกางครับแปะวางเลยวาง วางแล้วนี่เวลาแปะเราแปะเอาจับมือนะจับมือนะ แปะ แปะแบบนี้เลยนี่ นี่เราก็ทิ้งถังขยะครับนี่
ใช่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเราจับมือกันนะแปะด้วยกันนะครับอ่ะ กดเลยกด อ่ะรอบนี้เตอร์ลองติดเองมั่งนะสอนติดแล้วอ่ะแกะเลยครับ นั่นแหละแปะเลยแปะ
สบายอ่ะ
หันไปสิหัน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 กด หันแล้วกดนั่นแหละติดมือหมดเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยแหละโชคดีโชคดีครับ เก่งมาก โอเค
นี่ นี่จ้า
อ่ะอ่ะ อ่ะลองอีกอันหนึ่งครับอ่ะอันนี้ทำเองนะนะไม่ช่วยนะ จะ เอาแปะแปะ หันหันหันทองไปแปะ นี่นี่ทองยังอยู่เลย เอากดกด อ่าโอเคทุครับ
ครูครับ
อ่าไป เดี๋ยว
เอา
ใส่น้ำมันตะเกียงกันมา หยอดครับ หยอดข้างบนครับ หนึ่งสอง สาม โอเคไปไปทำบุญกันไปมาเดินตามน้ำมา
ไปทำบุญกันเหรอ
ใช่
อยากให้มันหล่นนะ
ใช่ไม่ให้หล่นครับต้องไม่ให้หล่น แล้วหนูหยอดนะนะอุ้ม ตาอุ้มนะหนูหยอดดีๆนะอย่าให้หกนะ นั่นแหละ
มันละหล่นอ่ะ
โอเคครับเก่งมาก
เนี่ยเนี่ย
ไปเอาขวดไปวาง เตอร์ถอดรองเท้าทางนี้ ติวเตอร์ครับ
นี่เหรอ
อ่ะ
ลิงเหรอแม่
ครับลิงครับ
ใช่ลิงเปล่าไม่เหมือน
เอาถอดรองเท้า
ของเขาใช่สอ
ไปครับ ไปตีระฆังไปเดินเลย
ตีละครั้ง
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวโดนพี่เขา
น้ำใช่ไหมไหน
อันไหนก็ได้ครับ ไม้ไหนก็ได้ เอาหยิบขึ้นมาเลย หยิบมาเลย
ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ครับ
อืม
อ่ะ โอ้
แม่หนาหนาลูกโป่งอ่ะ ส่งอะไรลูก เดี๋ยวไว้ซื้อเดี๋ยวไว้ ลูกอม ไม่เอา นี่ใครอยู่ไหมคะนี่แน่นี่แน่แต่ตะโกนแต่ตะโกนแต่ตะโกน เดี๋ยวบ้านนะได้ดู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 
ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วครับ ติวเตอร์ ตอนนี้เราอยู่นี่นี่ตลาดสามชุก
ฮะ
อ่าไปเลยไปดูมีอะไรกินมั่งไปเร็ว
มีอะไรกินบ้างเนี่ย
เดี๋ยวนะอ่ะไป
หิวแล้วอ่ะ หืม
เตอร์หิวยังครับ
ก็หิวแล้ว
หิวแล้ว อ่ะ เอาเดินนำไปครับ เดินนำม้าไป
มันไม่สูงเกินไปนะ
ไม่สูงหรอกปะโอ
มันไม่
้
มันอันเล็ก มีน้ำใหญ่เลยอ่ะ มีน้ำใหญ่เลยอ่ะ
ครับ
มีน้ำใหญ่อ่ะ
อ่า
น้ำใหญ่ๆเลยอ่ะ
ไหนนี่น้ำใหญ่ๆ
น้ำใหญ่ๆ
อ่า มาถึงแล้วนะคะ ตลาดสามชุก มาติวเตอร์ อยากกินอะไรครับ
หิวแล้วอ่ะ
หิวแล้ว โอ้โห
อู้
เห็นของ
ถูกนะ
หิวซูกัสนะ
ยังแกะ
เอาแล้วเห็นลูกอม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับรอคิวนะ
ไหนเนี่ยเหรอ
อันนี้เอาสีอะไรครับ
สีม่วง
เนี่ยเหรอ
ใช่
เท่าไหร่อะคะ น้าจ่ายตังค์ก่อนอย่าเพิ่งไปนะ
โอ้ ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ น่ะมันไม่เหมือนกันนะ
อ่ะโอ้ได้อะไรมาเนี่ยครับ ได้โดเรมอนยักษ์มาแล้ว
ได้ มอนยักษ์มาแล้ว ได้มาแล้วตอนอัน
ได้มาแล้วหนึ่งอันอ่ะ
อ้ำ
อ้ำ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 ถึงแล้วเตอร์ถึงบึงฉวากแล้วอยากดูปลาเปล่า อยากดูปลาเปล่า อยากดูปลาหรือดูจระเข้
อยากจะมาอยากจะตัวแม่ด้วย
อ่ะเดินเดิน อ่ะเดินนำไป
ขวดขวดต้องทำบอกกันด้วยเหรอใช่ใช่ โอ้ย ร้อน
เราได้บัตรมาแล้วนี่บัตรบัตรพาเตอร์เข้าไปบัตร อ่าเดิน เป็นไงติวเตอร์ เป็นไงมั่งเออเป็นไงเป็นไง ไปดูปลาครับเดินไปดูปลา เห็นคนไหมคนอยู่ในนั้นน่ะ ไป ว้าว ไปเร็วไป นั่นไง ติวเตอร์ครับ เดี๋ยวเราไปดูจระเข้กันแล้วนะ ไปดูอยากดูไหม ไป
เนี่ยมันโอเค
จระเข้ ไปดูจระเข้กันครับไป เห็นจระเข้เปล่าครับ นอนอยู่น่ะ เห็นยัง เห็นเปล่า
ไปกัน
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
นั่นน่ะที่อยู่ในน้ำก็มีนะ
ไม่รู้กันแค่สบายค่ะ ดูตั้ง ดูโจแค่กัน
ไปไปมาเอามือมือมา
ดูโจแค่ตัวตัวเล็กๆนี่
ในนี้ไม่มีครับ ไปเดินดูกัน ไปไป โอ้ยนั่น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  เยอะเลย อ๋อนู่นนู่น เยอะเลยครับ เห็นไหม นี่นี่นี่อยู่ใต้นี้เต็มเลย
ลงไปฟัดโอ้ยนี่ข้างล่างนี่ตัวเบลอเลย
โอ้เยอะเลย
ว่างล่าง
ดูเนี่ยเต็มเลย
ดูนี่จ้ะ
อ้วนไปไหน
มันดูอยู่นี่
มันนอนอยู่ครับ เนี่ยมันดุมากเลยนะเนี่ย อย่าไปใกล้เลยนะ
อยู่ตรงนี้พอแล้ว
โอ้ดูข้างใต้ ฮะ อุ้ยมันหลบอยู่
อยู่ตรงนู้นน่ะ
เยอะเลยครับน่ะเห็นไหม นี่เตอร์นี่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 โผล่อยู่ตรงนี้นี่ นี่เห็นไหมเห็นไหม ใช่นั่นเลย เยอะเลยเห็นไหมน่ะ
เออน้ำน้ำมันจิบตรงเพเปล่า
อืม
นะ แค่หลักตัว
นี่ติวเตอร์นี่นี่นี่
ตรงนี้ โอ้ย นี่อยู่ไกลมากนะ
ตัวเบลเลอร์เลย
ตัวเบลอเลยอ่ะ
เคก็ได้ครับ
พ่อจระเข้เปล่าหลับปุ๋ยเลย
แม่
นี่ครับเรามาดูสายพันธุ์จระเข้กันดีกว่านี่ นี่การจำแนกจระเข้ โอ้ น่ากลัวไหม
เอออย่าไปอ่ะมันอังับ
อืมมันจะงับ ชอบดูจระเข้ไหมครับ ชอบเนาะสนุกไหม
หนูครับ
สนุกครับ
ไปไปที่ที่ไปเราอ่ะ
ไปไหนนะ
ไป ไปสอนยกหนูอ่ะ
ไปคอนยกนะ <laughs> นี่มันสุพรรณบุรีครับ คอนยกต้องไปบ้านทวด โอ้ยเขาเจอฮีโร่ของเขานี่เขาเจอสไปเดอร์แมนชอบไหมครับ
ชอบครับ
เตอร์ชอบอ่ะถ่ายรูปกับสไปเดอร์แมนกันมาเร็ว
เอามือเหรอมือแหย่
โอ้ปล่อยใยปล่อยใย ไปไปเล่นดีๆนะเตอร์
มันมามาตรงนี้เร็ว มันมา
ว้าว เอาลงมาเร็วเร็วเร็วครูเรียกแล้ว
ครูเรียกแล้วไปดูปลาก่อน
ลงมาเลยลงมาเลย
แล้วไปดูปลาก่อน
ดูปลาน้ำจืดครับ หนูมีปลาด้วยเห็นไหมเห็นไหมเห็นเห็นปลาไหมครับ มันต้องนอนพักครับอันนี้เขาเรียกฉลามกบครับ
ฉลามกบ
นี่นี่นี่
ฉลามกบปลาทำไมไม่ว่าเลย
อ่า
เอาไหน
ไปดูตู้ปลาใหญ่หน่อยเร็วไป อ่า นี่เห็นตัวใหญ่ยังครับ ตัวใหญ่มากเลยเต้ยเห็นยัง
ห้องก่อนได้ไหม
อ่ะ
อันย่า โทรศัพท์
จะโทรหาใครครับ โทรหาใครนะนะไม่ได้ยิน
โทรหาพ่อนะเอาออกหน่อย
เอาโทรไปไหนโทรไปหาพ่อทำไมอะครับอ่ะ
ฮัลโหล
อ่ะ
พ่อครับ
อ่ะ
พ่อ มารับเจ้ากลับบ้านหน่อยครับ
<laughs> อยากกลับบ้านแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
เออไปไปเดี๋ยวนะพากลับนะวันนี้วันนี้มาเที่ยวบึงฉวากสนุกไหมครับ
ครับ
อ่าสนุกเนาะเดี๋ยวให้เพื่อนๆลงมากันเนาะปลาเยอะแยะเลยไปงั้นก็หวัดดีก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย